โลงศพ ไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่มีไว้ใส่คนตาย ความตายนี้รวดเร็วมากทีเดียว เร็วยิ่งกว่าการที่จะกระพริบตา หรือว่าเพียงแต่จะเหยียดมือออก ความตายใกล้ที่สุดอาจจะเกิดขึ้นขณะหนึ่งขณะใดได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นผู้ที่ประมาทมัวเมา ไม่คิดถึงว่า จะต้องเป็นผู้ที่จะถึงแก่ความตายจะเร็วหรือช้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่แน่นอน เกิดมาแล้วก็นานหลายปียังไม่ตาย แต่ก็จะต้องตายแน่ๆ เกิดแล้วต้องตายทุกคน ความตายไม่มีใครที่จะสามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าจะมาถึงเมื่อใด พระธรรมที่แสดงถึงความตายก็เพื่อเตือนให้ระลึกได้ว่า อย่างไรก็ต้องตาย และจะตายเมื่อใด ไม่สามารถจะรู้ได้ มีทรัพย์สมบัติมากก็ตาย มีความรู้มีความสามารถมากก็ต้องตาย มีญาติสนิทมิตรสหายคอยช่วยเหลือในด้านต่างๆมากก็ต้องตาย หรือ ผู้มีชีวิตที่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ต้องตาย ตายทุกคนจริงๆ ไม่มีใครรอด ทุกท่านที่กำลังนั่งฟังอยู่ที่นี่ ไม่มีเครื่องหมายที่จะรู้ได้เลยว่า ชีวิตของใครจะอยู่ต่อไปถึงพรุ่งนี้ หรือว่าเดือนหน้า หรือว่าปีหน้า ไม่มีเครื่องหมายให้รู้ว่า จากที่นี่ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นสุข หรือว่าจะเป็นทุกข์ จะประสบกับอารมณ์ที่น่าพอใจ หรืออารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ จะมีอุบัติเหตุ หรือไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่าชีวิตไม่มีเครื่องหมาย ใครๆก็รู้ไม่ได้ หลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวว่า อย่าขาดสติจนลืมไปว่า เราท่านทั้งหลาย ทุกคนเกิดมาแล้วต้องถึงแก่ความตาย ตายแล้วเขาก็เอาไปเผาไฟ จะเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลยนะ แม้แต่อย่างเดียว ทรัพย์สินเงินทองของที่รัก ที่เราหวงแหน ลาภยศสรรเสริญ เอาติดตัวไปไม่ได้สักอย่างเลยนะ เรายึดติดว่าสิ่งต่างๆเป็นของของเรา แต่แท้จริงแล้วมันเป็นของของโลก แต่สิ่งที่ตามติดตัวเราไป บันทึกประทับ สะสมอยู่ในจิตในใจของเราก็คือความดีและความชั่วที่เราได้ทำ มันจะส่งผลสืบต่อไปอย่างยาวนาน ให้เราไปในทางที่ดี หรือไปในทางที่ไม่ดี ก็อยู่ที่ตลอดชีวิตของเรานี่แหละนะ บันทึกอะไรมากกว่ากัน จิตสุดท้าย อารมณ์ก่อนจะออกจากร่างนี่ เรานึกถึงอะไร นึกถึงความดีที่เคยได้ทำมา ข้าสร้างวัดนะ ข้าสร้างโรงพยาบาลนะ ข้ารักษาศีลนะ ข้าไม่เคยเบียดเบียนสร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้ใครนะ ข้าสวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ จิตนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญกุศลต่างๆ นึกแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจ เบิกบานใจ เบาสบาย ดวงจิตออกจากร่าง ตอนอารมณ์แบบนี้ ก็ไปสู่สุคติภูมิ ไปในทางที่ดี กับอีกพวกหนึ่ง ตลอดชีวิต ข้าไม่เชื่อหรอกว่าบาปบุญมีจริง เกิดหนเดียวตายหนเดียว ข้าจะไปเบียดเบียนใคร จะฆ่าจะแกงใคร จะเอาเปรียบใคร คดโกงใครก็ได้ ข้าไม่สนใจนะ คนอื่นจะทุกข์ใจ เสียใจ ขอตัวข้านี้สุขสบายก็พอ บางพวก บุญก็ทำ บาปก็ทำ ทีนี้คิดจะเอามาลบล้างกัน แต่ลืมไปว่า ตัวข้านี่ต้องตาย ตายไป ก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ ขาดสติ ความโลภ ความหลง กิเลสมันบังตา ก่อนตายทีนี้ เบียดเบียน ทำคนอื่นเสียใจ ทุกข์ใจ ทำให้เขาทรมานใจไว้มาก กรรมมันกลับมาเล่นงาน นึกถึงความดีอะไรไม่ออก ตัวข้าไม่เคยทำความดีอะไรมาเลย ทำยังไงก็นึกไม่ออกแล้วทีนี้ ความชั่วมันเยอะ เคยฆ่าปลา ฆ่าหมู ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ ภาพมันก็มาหลอกหลอนเลยล่ะที่นี่ เจ็บป่วยเป็นโรคทุกข์ทรมานเหมือนสัตว์ที่ฆ่าดิ้นรน จิตสุดท้ายก่อนตาย เศร้าหมอง เจ็บปวด ทุกข์ทรมาน ออกจากร่างดิ่งลงต่ำ ตามความหนักที่ตัวเองได้ทำมา และทีนี้เหล่าท่านทั้งหลาย จงตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท คิดแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ดี ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ทำแต่ความดี คนเหล่านี้ เด็กก็ตาย หนุ่มก็ตาย วัยกลางคนก็ตาย ไม่ใช่แก่แล้วตายอย่างเดียว ความตายเกิดขึ้นกับเราทุกคนอย่างแน่นอน จะช้าหรือเร็วก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอน คนที่อายุน้อยกว่าเราที่ต้องจากโลกนี้ไปก่อน ก็เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นมานักต่อนักแล้ว ตัวเราเองก็เช่นกัน คนเราทุกวันนี้ดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกัน ก็คือไม่ได้อะไร ทุกคนหนีความตายไม่พ้น ช้าหรือเร็ว วันนี้เป็นเขา คือคนอื่นที่ตายก่อน ต่อไปวันข้างหน้าเป็นตัวเราเมื่อไหร่ก็ได้ เสียชีวิตไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เรื่องใหญ่คือการเสียซึ่งคุณความดี ความตายเป็นของธรรมดา มีใครไม่ตายบ้าง แต่ก่อนที่ตายทำอะไร ทำความดี หรือทำความชั่ว